แล้วกิจกรรมกัวซาน่ากับครีม CelebSkin นะคะ วันนี้ก็ใช้ Multi Perfection ตัวนี้นะคะ เหมือนเดิมเลย กวาดครีมไปรอบๆใบหน้านะคะ ช่วงนี้ทับทิมเพิ่งจะสิวแตกไปตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเก็บรอยสิวสักหน่อยประมาณเดือน2เดือนก็หายกริบนะคะ ใช้ครีมไปเรื่อยๆ ไม่ต้องไปเลเซอร์อะไรให้ลำบากนะคะ เอาปาดครีมไปรอบๆแบบนี้ก่อนนะMulti Perfection นี่คือที่สุดของทับทิมเลยอะใช้บ่อยสุดอะไรสุด ชอบนะคะ นวดเป็นวงกลมนะคะ นี้ กดลงไปนิดนึง แต่ว่าอย่ากดเยอะเดี๋ยวหน้าช้ำนะคะ ให้รู้สึกแค่ว่า ได้ กระตุ้นเลือดนะคะ ใต้ผิว หน้าก็จะใสเวอร์ ใต้ตานี่ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ จริงๆทับทิมมีอีกแท่งหนึ่งสำหรับเอาไว้ใช้ใต้ตา อ่ะ ม้วนๆวนๆแบบนี้นะคะ กรอบหน้าด้วย น่าจะได้ V shape นะคะ น่าจะได้ V shape นะคะ ทำอย่างเบามือนะคะ โดยเฉพาะใต้ตาต้องเบามือนิดนึง ส่วนหน้าผากนะคะ ทับทิมจะ ไล่ขึ้นไปแบบนี้ เห็นไหม จะเริ่มเห็นแล้วว่าจะมีแบบเลือดจะฝาดๆออกมานะคะ แต่อย่ากดแรงมากนะ มันจะช้ำได้ ปึ๊บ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 แบบนี้ เคล็ดที่ไม่ลับ สำคัญอยู่ที่ว่าครีมต้องดีด้วยนะคะ เคล็ดไม่ลับ ทำอาทิตย์ละครั้งสองครั้งนึกได้ก็ทำนะคะ เห็นไหม มันจะมีเลือดฝาดขึ้นมาเลยแบบนี้นะคะ พรุ่งนี้เช้าแหละถึงจะเห็นผลว่าใสเด้งจริงๆ ใช้ครีม Multi Perfection ด้วยนะ อย่าลืม แบบนี้นะคะ ส่วนข้างนี้มีรอยสิวไม่เป็นไร บำรุงไป สิวเป็นเรื่องธรรมชาติ แปลว่าฮอร์โมนเรายังดีอยู่นะคะ แบบนี้ ส่วนใต้ตาทับทิมใช้อีกแท่งหนึ่ง นี่มีหินหยกด้วยนะคะ เย็นๆสบายตา เบาๆเบาๆ ฟินมาก กระตุ้นเลือด แฮปปี้เนาะ มีครีมดีๆใช้นะคะ แล้วก็รู้ เคล็ดลับที่มันไม่ยาก เราก็จะมั่นใจเนาะว่าเราจะสวยขึ้นสวยขึ้นนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะล็อกความชุ่มชื้นของผิวด้วยโคคิวเทนอัดแน่นไปด้วย Q10 นะคะ เยอะหน่อย คือบ่มทั้งคืน แบบนี้ นิดนึง เท่านี้เอง โคคิวเทนของ CelebSkin คือดีมาก นี่นะคะ ขอด้วย แค่นี้เอง เนาะ จริงๆน้ำมันมี4ตัวด้วยกันนะคะ โคอัลเซกาโคคิวเทนโคแนทกับโคอีนะคะ ใช้ร่วมกันเนี่ยจะดีที่สุด แต่วันนี้พอดีมานอนโรงแรมนะคะ หยิบมาเท่าที่ จะใช้ เสร็จแล้วค่ะ นี่หน้าเด้งเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้แหละ พรุ่งนี้เช้ารู้กัน เด้งลืม สองตัวนี้นะจ๊ะ Multi Perfection กับ CoQ10 สีชมพู